สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้หนองแขม NEWS นะครับก็มารายงานในพื้นที่จริงนะครับ วันนี้ท่าน รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านศักดิ์ชัยบุญมานะครับได้มานะครับร่วมกิจกรรม จิตอาสาพระราชทานนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศนะครับ เชิญเลยนะครับ
ผมครับ
อย่างนั้นแหละ
นะครับเมื่อท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านปลูกเสร็จนะครับท่านก็มาใส่ปุ๋ยนะครับให้ ต้นลูกพืชต้นนี้นะครับให้ เติบโตสวยงามนะครับเป็นสิริมงคลแก่โรงเรียนวัดอุดมรังสีต่อไปครับ
โอเค
ด้วย ตรงนี้นะครับเป็นจุดรถยนต์ไปมานะครับมาใช้ประโยชน์นะครับในการรอรถเมล์
อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็
การระบายสีวาดภาพตกแต่งกำแพงรั้ว
นี่เป็นการวาดภาพตกแต่งกำแพงบริเวณ
นะครับทางเข้าโรงเรียน โดยมีคุณครูผู้ชงแก้วเมืองทองนะครับที่ได้ดูแลกำกับนักเรียนในจุดนี้นะครับ
ด้านหน้า โรงเรียนวัดอุดมรังสีนะครับ
ตรงจุดนี้นะครับได้ให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันระบายสีภาพ ธงชาตินะครับที่กำแพงด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ ได้ฝึกทักษะการวาดภาพระบายสีแล้วนะครับ ก็ยังเป็นการสร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมต่างๆ ของโรงเรียนให้น่าอยู่อีกเช่นเดียวกันนะครับ มองเข้ามาก็น่าที่อยากมาเรียนนะครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นนะครับ ขอย้ำว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ใช้เวลาว่างในช่วงเย็นแล้วก็ในช่วงของวันหยุดนะครับ
ได้
ได้มาร่วมกันระบายสีตกแต่งกำแพง ด้านหน้าของโรงเรียนนะครับ ก็ขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีและ แขกผู้มีเกียรตินะครับ ได้ ร่วมระบายสีนะครับรูปธงชาตินั่นเองนะครับขณะนี้ เราก็มีนักเรียนที่คอยนำสีและพู่กันนะครับเป็นอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสี นะครับเพื่อให้ท่านได้ระบายตกแต่งเป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทาง ฝ่ายจัดกิจกรรมได้กำหนดไว้นะครับ
ครับท่านผู้ชมขณะนี้หนองแขมนิวนะครับก็ได้มีโอกาส ดีนะฮะมาพบกับท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านศักดิ์ชัยบุญมานะครับวันนี้มีกิจกรรมพระราชทานนะครับก็ขอสัมภาษณ์ท่านว่าวันนี้มีกิจกรรมอย่างไรบ้างครับท่าน
ว่า ครบถ้วนเลยนะครับตั้งแต่
คือวันนี้นะครับทั่วทั้งกรุงเทพมหานครนะครับก็เราก็จะจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญ
ชั้นที่ 1นะครับ การปลูก ต้นโพขึ้นนะครับเป็น
ของชาติไทยนะครับ
ครับผม
ก็คือเป็นวัน
ให้
คล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9รัชกาลที่3รัชกาลที่
ครับ ครับผม ครับ
9นะครับรัชกาลที่
ครับ
5นะครับแล้วก็วันพระราชสมภพของรัชกาลที่
ครับผม
4นะครับ วันนี้นะครับทั่วทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมทั่วไป
ครับ ครับ
สำหรับในกลุ่มเขตกรุงธนใต้นะครับก็วันนี้ก็จะมา มีกิจกรรมอยู่2ที่นะครับก็คือที่
ครับ
สำนักงานเขตบางบอนครับทำจิตอาสาที่คลองบางบอน
ครับ ครับผม
นะครับอันนั้นก็คือเป็นเรื่องของการทำความสะอาดคูคลองเก็บขยะเก็บวัชพืช
ครับ
ในคลองนะครับเพื่อช่วยระบายน้ำ
ครับ
ก็ส่วนของเขตหนองแขมวันนี้นะครับ ก็มีการจัดกิจกรรมนะครับ เอาเด็กนะครับมาช่วยกันทำกิจกรรม
ครับ
ครับวันนี้ในส่วนของหนองแขมเองเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดนะครับ ศาสนสถานทำความสะอาดโรงเรียนนะครับทำความสะอาด
ครับ ครับ
ถนนนะครับป้ายรถประจำทางนะครับก็เป็นการร่วมมือร่วมใจอีกครั้งหนึ่งนะครับของคนที่
ครับ ครับ ครับ
เป็น จิตอาสา
ครับ
นะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับท่านนะครับวันนี้นะครับหนองแขมนิวก็ขอจบรายงานนะครับผมชิษณุพงษ์นันทศิวกุลรายงานสวัสดีครับ